สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวลัคนาราศีกุมภ์Alisa Magician Tarot ค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาอัปเดตสถานการณ์ความรักของคุณประจำช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนกุมภาพันธ์นะคะ 16-28 กุมภาพันธ์ 2566 ค่ะ เพื่อนๆชาวกุมภ์นะคะ หรือผู้ที่มีดาวศุกร์ดาวจันทร์ในราศีกุมภ์นะคะ ดูตรงนี้ได้เลยนะคะ คลิปนี้สำหรับคนมีคู่คู่กรณีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ เพื่อนๆคนโสดจะอยู่อีกคลิปนึงนะคะ ไปที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปนะคะ หรือว่าคลิกที่ท้ายคลิปนะคะ จะขึ้นไว้ให้เช่นเดียวกันนะคะ การอ่านไพ่ในครั้งนี้เช่นเคยนะคะ เพื่อนๆ เป็นการอ่านแบบทั่วไปนะคะ หน้าไพ่นี้อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้ค่ะ เพื่อนๆบางท่านคุณอาจจะได้รับข้อความที่ไม่ดีต่อใจในคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ แม่หมออ่านตามหน้าไพ่นะคะ และนี่คือดวงโดยรวมนะคะ ขอดูสถานการณ์ของคุณค่ะ ชาวกุมภ์ คนมีคู่คู่กรณีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ตัวตนของคุณ เป็นยังไงบ้างในช่วงนี้ค่ะ มีพลังงานของสี่ดาบ สี่ดาบคือความเหนื่อยเห็นไหมคะ บางคนอาจจะรู้สึกว่าเหนื่อยล้าเหลือเกินอ่ะ ทำไมหัวใจมันออกมาอยู่ข้างนอกอ่ะ บางคนอาจจะฝากหัวใจไว้กับใครสักคนนึงก็ได้นะคะ เป็นช่วงระยะเวลาที่คุณเองอาจจะรู้สึกว่าการ อยู่นิ่งๆในพื้นที่ของตัวเองอาจจะเป็นวิธีที่ทำให้คุณรู้สึก สบายสบายใจก็เป็นไปได้ หรือบางคนเป็นสถานการณ์ที่ตัวของคุณเอง มันทำให้คุณต้องอยู่นิ่งๆในพื้นที่ของตัวเองก็ได้ หลังจากที่คุณอาจจะผ่านเรื่องราวต่างๆมามากมายนะคะ พลังงานของไพ่สีดาบบ่งบอกถึงการที่ ผ่านเรื่องราวต่างๆมานะคะ คือสู้ <laughs> มาเต็มที่แล้วนะคะ เป็นช่วงเวลาของการพักผ่อนนะคะ หรือว่าอาจจะแบบ เหนื่อยล้าเต็มที่แล้วนะคะ energy เหลือแค่นี้ ขอพัก ขอชาร์จพลังนะคะ บางคนนี่คือเขาเรียกอะไรอะ จิตใจมันร่อแร่แล้วนะ เอาจริงๆนะ สีดาบมันเหมือนกับเต็มที่แล้วอะไรประมาณนี้นะคะ มาดูการเกิดอะไรขึ้น มีพลังงานของ1ถ้วย 3ดาบ Nine of Wands และ The Emperor ความสัมพันธ์ของคุณเรามองนะคะว่าที่ตัวตนของคุณดูเหมือนกับหมดพลังหรือว่ารู้สึกแบบ เต็มที่และเต็มแม็กซ์แล้วมันเป็นเพราะว่าตัวคุณนะคะอาจจะทุ่มเท1ถ้วยนะคะ คือทุ่มเททั้งใจให้กับใครสักคนหนึ่งหรือให้กับความสัมพันธ์นี้ก็ได้ค่ะ1ถ้วยคือความรักคือความผูกพัน1ถ้วยยังคือ ความอบอุ่นความโรแมนติกนะคะแล้วก็การเริ่มต้นความรักที่มีมันล้นใจแล้วเนาะนะคะเห็นไหมคะหัวใจออกมาจากข้างนอกออกมาข้างนอกแล้วมันคือการที่เราพยายามที่จะสื่อสารก็ได้นะคะการที่เราอยากที่จะมอบใจของเราให้กับใครสักคนหนึ่ง ด้วยความหวังดีด้วยความดีใจนะคะด้วยความปิติยินดีอะไรประมาณนี้มีพลังงานของ3ดาบเรามองเห็นถึงความสัมพันธ์นี้ อาจจะมีเรื่องของรักเรา 2-3 คนได้นะคะ3ดาบ สี่ดาบคุณอาจจะผ่านความสัมพันธ์ที่มันมี 2-3 คนได้ แล้วมันทำให้คุณค่อนข้างเหนื่อยล้า ใจแตกสลายอะไรประมาณนี้เนาะ ได้ด้วยนะคะ บางคู่บางคนทำไม่ได้เป็นเรื่องของรักสามเศร้านะคะ มันอาจจะเป็นเพราะ ความสัมพันธ์นี้อาจจะมีเรื่องของ energy ที่คล้ายๆกันนะคะ อีโก้ การไม่ยอมกัน การเอาชนะกัน ทั้งๆที่ ในใจก็ เต็มไปด้วยความรักค่ะ ใครสักคนหนึ่งในที่นี้ พยายามที่จะหลุดออกจาก อะไรที่มันยึดติดผูกติดกำลังหาวิธีการหาทางออกจากเรื่องราวของความสัมพันธ์นี้ สิ่งที่ทำให้คุณไม่ยอมกันอาจจะเป็นเรื่องของ The Fool Hangman เรามองเห็นถึง เหมือนมีคนหนึ่งในความสัมพันธ์ที่รักอิสระค่ะ แล้วก็ อาจจะต้องการนะคะที่แสดงจุดยืนให้อีกฝั่งหนึ่งรู้ว่าจริงๆแล้วเราก็มีความเป็นตัวของตัวเอง เราชอบอะไรที่มันเกี่ยวกับอิสระอะไรประมาณนี้เนาะ ส่วนอีกคนนึงก็ เขาก็จะมี ความชัดเจนนะว่าเขาชอบแบบนี้นะ อะไรแบบนี้นะ อาจจะแบบเป็นคนที่ไม่ค่อยยืดหยุ่นหรือว่าเอาแต่ใจตัวเองได้นะคะ แต่เขาก็พยายามปรับตัวเนาะอีกคนนึงนะคะ หน้าไพ่นี้สลับกันได้เป็นไวเวอร์ซ่าในฝั่งของคุณและเขานะคะ ลองสลับดู แต่เราเห็นถึงฝั่งหนึ่งที่เต็มไปด้วยอิสระ ส่วนอีกคนนึงก็เต็มไปด้วยการ control และควบคุม แม้ว่าภายในใจก็พยายามที่จะปรับตัว แล้วก็พยายามที่จะยอมรับในตัวตนของอีกฝ่ายหนึ่งนะ แต่อาจจะเป็นเรื่องของอีโก้ที่ยังไม่อ่อนข้อให้หรือว่าอาจจะยังไม่ อยาก แสดงออกอะไรมากนักอะค่ะ เรารู้สึกแบบนั้นนะ มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์นี้อะ ค่อนข้างที่จะเกิดความไม่เข้าใจกันนะคะ สามดาบบางทีมันก็เหมือนกับ มันเหมือนกับ misunderstanding คือความไม่เข้าใจกัน หรือการพยายามที่จะไม่เข้าใจกันมากกว่า ทั้งๆที่เข้าใจอยู่แล้วไม่หมอรู้สึกแบบนั้นน่ะ นะคะ หนึ่งถ้วยเนี่ยคืออะไรเนี่ย จริงๆอ่ะในความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันมีความรัก ที่มีต่อกันเยอะเลยนะ อาจจะเป็นเรื่องของอีโก้เลย เรารู้สึกแบบนั้นนะคะ ประมาณนี้นะ คนรักของคุณนะคะ คุณอาจจะดีลกับชาวเมษลัคนาเมษได้ มีพลังงานของ The Fool ชาวกุมภ์ด้วยกันเองได้ ชาวมีนลัคนามีนได้นะคะ ต่างชาติต่างภาษาหรือพ่อม่ายแม่ม่ายได้ด้วยนะคะ ขอดูพลังงานในฝั่งของเขากันนะคะ สี่ดาบแสดงว่าคุณอาจจะพยายามนะคะ คุณอาจจะพยายามที่จะ ทำทุกอย่างให้มันดีที่สุดหากคุณคือคนที่รักอิสระ คุณเองคุณก็พยายามนะคะ ที่จะบอกเขานะว่านี่คือตัวตนของคุณ คุณเป็นแบบนี้นะคะ แต่ก็เหมือนกับมีอะไรบางอย่างเหมือนกันที่ทำให้มันยัง ทำให้คุณหมดพลังอะค่ะ keyword แม่หมอรู้สึกเป็นเรื่องของอีโก้นะคะ แต่หากไม่เป็นเช่นนั้นนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของรักสามเศร้านั่นแหละเนาะสามดาบนะคะ มีคนเข้ามาเพิ่มในความสัมพันธ์ได้ด้วยนะคะ แล้วก็ยังหา ทางออกไม่ได้นะคะ ขอดูพลังงานในฝั่งของเขานะคะ 7ไม้เท้า เขามองว่าความสัมพันธ์นี้ค่อนข้างมีอุปสรรคเยอะเนาะ หรืออาจจะมีการบล็อกการปิดกั้นกันอะไรบางอย่าง อาจจะเป็นการบล็อกกันจริงๆ บล็อกช่องทางการติดต่อสื่อสาร บล็อกโซเชียลมีเดีย หรือบางท่านอาจจะเป็นการบล็อกใจกันนะคะ มีพลังงานของ 5 ถ้วย 9 เหรียญ Queen of Cups และ Judgment ในฝั่งของเขา เขาเองเขาก็มีความกังวลใจในใจลึกๆเนาะ บางครั้งบางเวลานะคะ เขาอาจจะยังยึดติดกับอะไรบางอย่างที่มันเคยเกิดขึ้นในอดีตนะคะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์นี้หรือเรื่องราวในอดีตของเขาที่เขายังคงมีควันหลง 5 ถ้วยคือผู้ชายที่ยังก้มลงไปมองถ้วยที่มันล้มลงไป มันคืออดีตค่ะ ตอนนี้ เขาอยู่ในปัจจุบัน ซึ่งปัจจุบันของเขารอเขาอยู่ แต่ตัวของเขาก็อาจจะยังก้มมอง หรือยังยึดติดหรือยังผูกติดกับเรื่องราวในอดีตมันเลยทำให้เขายัง move on ไม่ได้ก็เป็นไปได้ บางคู่บางคนนะคะ บางคู่บางคนเกิดความเสียใจกับเรื่องราวต่างๆในอดีต ความกังวลใจภายในใจลึกๆที่อยากที่จะ move on จริงๆแล้วน่าจะ move on แล้วแหละ แต่อาจจะเป็น เพียงแค่ความรู้สึกที่ตัวของเขาเนี่ยนะคะ อาจจะต้องกำลังรับนะคะ ผลจากการกระทำของเขาในอดีต judgment การกระทำในอดีตส่งผลถึงปัจจุบัน เป็นช่วงเวลาที่เขากำลังชดใช้ ความรู้สึกเหล่านี้ 9 เหรียญ จริงๆก็เป็น ตอนนี้ชีวิตภายนอกไม่ได้แย่อะไรมากเลยนะ ออกจะดีไปด้วยซ้ำเลย ความสุข ความอุดมสมบูรณ์ เพียบพร้อมทุกอย่างแต่อาจจะขาดเพียง1เหรียญ 9เหรียญ1เหรียญหายไป เหรียญนั้นคือเรื่องของความรักแสดงว่าชีวิตของเขา เป็นช่วงเวลาที่กำลังตามหาใครสักคนหนึ่งที่จะทำให้ชีวิตของเขาสมบูรณ์แบบนะคะ 9เหรียญ คือไพ่โสดสวยหล่อและรวยมาก คือ keyword ของไพ่ใบนี้มันหมายความว่าจริงๆชีวิตสามารถที่จะหาความสุข ไม่เอาความสุขไปฝากไว้ที่ใครได้ ฉันก็มีความสุขได้ด้วยตัวของฉันเอง การเก็บความรู้สึกไว้ภายในใจค่ะ Queen of Cups ความกังวลภายในใจลึกๆ เลือกที่จะเก็บความรู้สึกที่แท้จริงเอาไว้ ข่มความรู้สึกที่แท้จริงเอาไว้ไม่เปิดเผย ความสัมพันธ์นี้ Judgment มาบอกว่ามันอาจจะเคยห่างกันไปนะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ความรักของคุณอะ เคยห่างกันไป เขากลับเข้ามาใหม่ แปลว่าเขายังมีความรู้สึกดีต่อคุณ เขายังลืมอดีตไม่ได้นั่นเองนะคะ แต่ความสัมพันธ์นี้ถ้าไม่ได้เป็นเช่นนั้น มันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เอาแน่เอานอนยังไม่ได้ในช่วงระยะเวลานี้ก็ได้ ตัวเขาเองเขาก็มีความกังวลภายในใจ แต่ถามว่าตัวของเขาเนี่ย ละ แม่หมอมองว่าเหมือนเขาก็เริ่มเหนื่อย แต่มีเจ็ดไม้บอกว่าไม่ว่าอุปสรรคจะเข้ามามากแค่ไหนตัวเขาก็พร้อมที่จะฝ่าฟันค่ะ เห็นไหมคะ คือไม่ลดละไม่ย้อถอยอ่ะ ไม่ย่อท้ออ่ะนะคะ ไม่ท้อถอยที่จะฝ่าฟันนะคะ ที่จะเอาชนะอุปสรรคที่เข้ามาในความรักความสัมพันธ์ของเขานะ เขาคนนี้อาจจะเป็นชาวพิจิกลัคนาพิจิกได้ค่ะ ต่างชาติต่างภาษาได้ คนรักของคุณบางคู่บางคนอาจจะค่อนข้างลึกลับซับซ้อนนะคะ เหมือนจะ friendly แต่เข้าถึงยาก หรืออาจจะดูลึกลับไปเลย จนเราอาจจะรู้สึกว่าเราไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไร เราอ่านความรู้สึกของเขาไม่ได้อะไรประมาณนี้ก็เป็นไปได้นะคะ หากตอนนี้นะคะมีการบล็อกกันนะคะ เขาค่อนข้างที่จะเสียใจนะ แล้วก็ อาจจะรู้สึกผิดอะไรบางอย่างด้วย คิดถึง แต่คุยกันไม่ได้ ก็อยากที่จะ พูดอยากคุยด้วยนะคะ ประมาณนั้น ขอดูพลังงานในฝั่งของคุณค่ะ พลังงานในฝั่งของคุณบ้าง มีพลังงานของ The Hangman 5 เหรียญ เด็กถือไม้ค่ะ 6 ดาบ Judgment ตำแหน่งเดียวกันเลยนะคะ โอเค ในฝั่งของคุณ คุณได้เป็นไพ่ Hangman เอาล่ะแม่หมอมองเห็นถึงคนที่มีความพยายามมากๆในความสัมพันธ์นี้ เต็มที่เท่าที่คุณจะทำได้ จนกระทั่งตอนนี้คุณเองคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณท้อใจละ บางครั้งคุณรู้สึกน้อยใจนะคะ เพื่อนๆชาวกุมภ์ คุณอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นวิธี ที่ตัวของคุณกำลังที่จะต้องช่วยเหลือตัวเองแล้วในตอนนี้ Hangman มันเหมือนมันเป็นการยึดติดผูกติดกับอะไรบางอย่างที่กำลังหาทางออกอยู่ ความสัมพันธ์นี้คุณอาจจะเคยทุ่มเทค่ะ ให้กายให้ใจให้เวลาให้ความรู้สึก หรืออาจจะมีการ support ช่วยเหลืออะไรบางอย่างเท่าที่คุณจะทำได้ คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณเต็มที่เท่าที่คุณทำได้ คุณทำไปหมดทุกวิธีทางแล้วอะไรประมาณนี้เนาะ Knave of Wands คือการรอคอยว่าสักวันหนึ่งสิ่งที่ฉันได้ทำไป เขาจะเห็นค่า เขาจะเห็นคุณค่า หรือมันจะเกิดผลนะคะ มันเหมือนแบบอาจจะเคยหลบแสงอะคือสิ่งที่เราทำอะเหมือนเขาไม่เห็นอะอะไรประมาณเนี้ย เช่นแบบคุณเคยทำดีให้กับเขา แต่เขามองไม่เห็นคุณค่ามันอะไรประมาณนี้เนาะ มันก็เลยทำให้คุณค่อนข้างที่จะท้อใจจนคุณอยากที่จะเดินหันหลังไปตายเอาดาบหน้าเลยประมาณนี้นะไพ่ใบนี้ มันเหมือนกับ การไปข้างหน้ามันก็ยังดีกว่าที่จะอยู่ในจุดเดิมที่เรารู้สึกว่าเราไม่เห็นถึงแสงสว่างเลย เราไม่เห็นถึงพลังงานของ แสงที่ปลายอุโมงค์เลยประมาณเนี้ยนะคะ อยู่ไปเรามองไปเราก็ไม่เห็นอะไรเลยที่มันจะเป็นคำว่าความหวังให้กับเราอ่ะ การที่เราพายเรือออกไปไปตายเอาดาบหน้ามันก็น่าจะดีกว่านะ อย่างน้อยๆก็รู้ว่าข้างหน้ามันก็ยังมีโอกาสที่รออยู่ แต่ตรงนี้คือเรามองไม่เห็นอะไรเลยนะ เห็นไหมคะ เพราะว่าเป็นไพ่5เหรียญ นะคะ ไพ่ Judgment นะ มาบอกว่าตัวคุณคุณก็มองนะคะ ว่าความสัมพันธ์นี้อ่ะบางครั้งมันก็เคย มันเหมือนกับเป็นการชดใช้ให้กันและกันอ่ะทำไมมันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ดูทัฟอยู่เหมือนกันนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยที่เรามองเห็นตรงนี้นะ มันเหมือนกับเป็นความสัมพันธ์ที่ต่างฝ่ายต่างก็รู้สึกว่า มันสร้างทั้งความสุขและในขณะเดียวกันก็สร้างทั้งความทุกข์ให้เช่นเดียวกัน Judgment ก็เป็นผลจากการกระทำในอดีตเช่นเดียวกันนะคะ สิ่งที่คุณเจอในช่วงระยะเวลานี้ค่ะ มันก็เหมือนกับ เป็นช่วงเวลาที่เราอาจจะต้องได้ชดใช้คืนให้กับเขา เขาเช่นเดียวกันนะ แม่หมอไม่แน่ใจนะคะ เพราะมันเป็นไพ่ Judgment ทั้งสองฝั่งเลย มันเหมือนกับมันอาจจะเคยจบไปแล้ว แล้วก็พยายามดึงกันกลับขึ้นมานะคะ ทั้งสองฝั่งเลย เช่น เรารู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้อ่ะสมมุติถ้ามีคนหนึ่งที่เดินจากไปนะคะ อีกคนหนึ่งก็จะพยายามดึงกลับมา เช่นเดียวกันไวเวอร์ซ่า อีกฝั่งนี้พอกลับมานะคะ ก็จะดึงออกไปแล้วอีกฝั่งหนึ่งก็จะดึงกลับเข้ามาประมาณนี้ เรารู้สึกแบบนั้นอ่ะ มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์นี้มันไม่พัฒนาก็ได้นะ มันเหมือนมันแบบอยู่แบบทุกข์ๆอ่ะ เรารู้สึกแบบนั้นอ่ะ เพราะว่าตัวของคุณนะได้สี่ดาบ คือคนที่สู้มาทุกอย่างอ่ะนะคะ และคุณไม่อยากจะสู้อ่ะ แต่คุณไม่ได้เป็นอะไรนะ คุณแค่เหนื่อยนะคะ คุณแค่เหนื่อย มีไพ่3ดาบด้วยมันเจ็บนะคะ เพราะคุณพยายาม มันเหมือนกับเป็นการดึงชักเกยอร์ทั้งสองฝ่ายเพื่อที่จะเอาชนะกันอะไรประมาณนี้ แม่หมอรู้สึกแบบนี้นะคะ ขออนุญาตอ่านตามหน้าไพ่นะคะเพื่อนๆนะ มันเป็นการอ่านแบบภาพรวมนะคะเพื่อนๆมันเหมือนกับเป็นการชักเกยอร์กันทั้งสองฝั่งอะค่ะ ซึ่ง การดึงชักกะเย่อก็เพื่อที่จะเอาชนะถูกต้องไหมคะ แต่ไม่ได้ที่จะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเจ็บช้ำน้ำใจหรอกนะ แต่เพียงแค่ว่าต่างคนก็ต่างมีเหตุผลเป็นของตัวเอง รวมถึงเรื่องของอีโก้นั่นแหละที่แม่หมอรู้สึกนะคะเพื่อนๆชาวกุมภ์นะ มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์มันไม่พัฒนานะแต่ถามว่าตัวของคุณพยายามที่จะหาทางออกไหม เรามองว่าคุณนะพยายามที่จะหาทางแก้ไข คุณพยายามที่จะหาทางออก คุณอยู่ด้วยความหวัง ทั้งที่ใจของคุณก็เหนื่อยล้าเต็มที ตัวของคุณก็เริ่มหมดแรงเต็มที 5 เหรียญ คุณเองก็รู้สึกว่าคุณทำเต็มที่แล้วอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่แฮงแมนก็ยังได้อยู่นะคะ ยังไม่ถึงขั้นกับ มันเหมือนจะถอดใจอะแต่ว่าความรู้สึกที่อ่านมาเมื่อกี้เรารู้สึกว่ามันเป็นเพียงความน้อยใจของคุณที่คุณรู้สึกน้อยใจนะคะ แต่ถามว่าพอคุณอะเริ่มที่จะโอเคขึ้น คุณเองคุณก็จะเริ่มที่จะหาทางแก้ไข เพราะว่าแฮงแมนจริงๆอะค่ะ เขาจะใช้สติปัญญาในการแก้ไขปัญหา เขาโดนถูก แขวนเอาไว้บนต้นไม้ใช่ไหมคะ แต่ว่า เนี่ยก็เหมือนมีคนคอย cheer up เนาะ แบบเฮ้ยลงมาสิ หาทางลงมาสิ อะไรประมาณนี้ เห็นไหมคะ มันเหมือนกับ เนี่ยจริงๆลงมาได้นะคะ เห็นไหมถูกมัดแขวน มือถูกมัดไว้ที่ต้นไม้ค่ะ แต่เท้าอ่ะ เนี่ย เท้าข้างหนึ่งถูกห้อย แต่อีกข้างหนึ่งอ่ะไม่ถูกมัดเห็นไหมคะ แปลว่าอะไรจริงๆมันยังมีทางออกอยู่ เพียงแต่ว่าเราเองเราอาจจะกำลังหาวิธีการหรือว่ามันอาจจะเป็นที่ตัวเรานั่นแหละที่ยังไม่ยอมที่จะลงออกมาจากต้นไม้ต้นนี้ นึกภาพออกไหมยังอยากลองอยู่ ยังอยากสติ๊กอยู่กับมันนะคะ ประมาณนี้ก็ได้นะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะ ว่าข้อความที่เขาอยากจะบอกคุณคืออะไรเอ่ย คนรักของคุณนะ คุณอาจจะดีอยู่กับชาว เนี่ย ต่างชาติต่างภาษาได้นะคะเนาะ พิจิก ลัคนาพิจิก ขอดูข้อความที่เขาอยากจะบอกคุณนะคะ Death The Devil 10 ดาบ 4 ไม้เท้า Princess of Swords นะคะ ข้อความที่เขาอยากจะบอกคุณนะคะ ความสัมพันธ์นี้นะ มันเหมือนกับ มันมี passion มากๆเลยอะ คือมันมี passion มาก แล้วเราอาจจะเคยจบกันไปแล้วก็ได้นะคะ ความสัมพันธ์นี้เรารู้สึกแบบนั้นน่ะ แต่ด้วย passion ที่มีต่อกันและกันนะคะ อาจจะ มีความผูกพันกันอะไรบางอย่าง เรามองเห็นถึงความลุ่มหลงด้วยนะคะ หรือว่าเรื่องของเรื่อง 18 บวกอะนะคะ เนี่ย ตัดกายแล้วแต่ใจมันยังไม่ตัดอะ อาจจะยังคิดถึงนึกถึงเรื่องของ passion เรื่องของเสน่หาด้วย รวมถึงความสัมพันธ์นี้อ่ะ มันเหมือนกับว่ามันเจ็บอ่ะ เหมือนบางครั้งอยู่ก็ทุกข์นะ พอจากไปก็คิดถึงกระวนกระวาย เลยทำให้กลับเข้ามาใหม่ในความสัมพันธ์นี้นะคะ ความสัมพันธ์นี้ เป็นความสัมพันธ์ที่ตัวของเขาเองก็พยายามเหมือนกันนะคะ ที่จะทำให้มันดีขึ้น แม่หมอรู้สึกแบบนั้น ทั้งๆที่มันก็เจ็บเหมือนกัน หากเขาเคยเดินจากคุณไปในอดีตนะคะ เมื่อไม่มีคุณอยู่ มันทำให้เขาหวนรำลึกถึงเรื่องราวในอดีต เหมือนมีอะไรบางอย่างที่ดึงให้เขากลับเข้ามาในความรักความสัมพันธ์นี้อีกครั้ง The Devil บางทีมันทุกข์นะ ทุกข์ที่ห่าง อยู่ใกล้ก็ทุกข์เหมือนกัน แต่ถ้าห่างก็ทุกข์เช่นเดียวกัน เพราะอยากอยู่ใกล้ นะคะ ตัดกายแล้วแต่ใจยังไม่ตัด เพราะใจมันยังผูกพันหรือมีอะไรยึดติดและทำให้กลับมาประมาณนี้นะ สี่ไม้เท้าการลงหลักปักฐานบ้านความอบอุ่นนะคะ ตัวของเขาเองอยากมีบ้านค่ะ อยากมีครอบครัวที่อบอุ่น อยากลงหลักปักฐาน อยากแต่งงาน อยากมั่นหมายนะคะ อยากมีใครสักคนหนึ่งนะคะ ที่จะเป็นคู่ชีวิต แต่ตัวของเขาเองนะคะ ก็กำลังตามหา เขาอาจจะรู้นะว่าตัวของเขาเนี่ยก็เป็นคนที่อาจจะบางครั้งก็ไม่ได้ฟังเราสักเท่าไหร่ หรือว่าอาจจะเป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเองนะ แต่บางครั้ง เขาเองเขาก็รู้สึกผิดเหมือนกัน ถ้าทำให้เราเสียใจหรือเจ็บปวดนะคะ บางครั้งอาจจะมีการใช้คำพูดตรงๆแรงๆใส่ หรืออาจจะมีการทำอะไรบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกเสียใจ แต่เขาเองเขาก็ รู้สึกผิดเหมือนกันเนาะ นะคะ บางครั้งอารมณ์มันพาไปอะไรประมาณนี้นะคะ ด้วย ตัดสินใจเร็วไปหน่อยอะไรประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆบางท่านคุณอาจจะดีอยู่กับชาวมังกรลัคนามังกรนะคะ มีพลังงานของพิจิกมา3ใบแล้วเนาะ อาจจะเป็นชาวพิจิกได้นะ บางครั้งคนรักของคุณอาจจะดูเหมือนจะ friendly แต่ว่าเป็นคนลึกลับอะ บางทีเราอาจจะรู้สึก งงงวยนะคะ ก็เป็นไปได้ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าพลังงาน outcome จะเป็นยังไงเอ่ย ขอดูพลังงาน outcome ค่ะ ขอดูพลังงาน outcome นะคะ ขอดูพลังงาน outcome ค่ะ 3 ดาบ 7 ดาบ 10 ดาบ 3 ไม้เท้า The Earth Mother พลังงาน outcome นะคะแม่หมอเห็นถึงไพ่3ดาบมาใบที่2แล้วนะคะแล้วก็มีไพ่7ดาบเรามองว่าตอนนี้อาจจะเป็นช่วงระยะเวลาค่ะที่คุณเองอาจจะค่อนข้างที่จะมีความรู้สึกเสียใจนะคะแล้วก็เจ็บคุณเจ็บเขาก็เจ็บเหมือนกัน Energy พอคุณมี Energy คล้ายๆกันเลยฝั่งเขาก็เช่นเดียวกันเรายังมองเห็นถึงความห่างไกลกันแสดงว่าช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงระยะเวลาค่ะปักที่คุณเองทั้งคู่นะคะจะอยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะ แต่ก็ยังคอยแอบสืบแอบส่องหรือคอยเป็นห่วงกันอยู่นะคะ ความเจ็บปวดเสียใจค่ะมันเกิดขึ้นแล้วเนาะสิ่งที่คุณกำลังจะพยายามนะคะก็คือ The Earth Mother คือการที่คุณจะเติมเต็มพลังงานแห่งความสุขให้กับตัวเองนะคะคุณรู้ว่าคุณเป็นคนที่มีคุณค่าคุณรู้นะคะว่าคุณคู่ควรกับ ใครสักคนหนึ่งในโลกใบนี้ การรอคอยด้วยความหวัง ความเป็นห่วงความคิดถึงความห่างไกลกันนะคะ เป็นช่วงระยะเวลาค่ะที่คุณเองนะคะจะหันกลับมาดูแลสภาพนะคะ หัวใจของตัวเอง ปักนี้อาจจะเป็นช่วงที่คุณได้ใช้เวลาอยู่กับตัวเองมากขึ้นคุณเริ่มถามตัวเองคุณรู้ใจตัวเอง คุณอาจจะเดินห่างออกมาในช่วงระยะเวลานี้ต่างคนต่างห่างนะอยู่ในพื้นที่ของตัวเองแต่ก็ยังคอยเฝ้ามองกันและกันคอยเป็นห่วงกันและกันอยู่ The Earth Mother คือความรักความผูกพัน ความใจดีการดูแลเอาใจใส่ ความปรารถนาดี ปลดปล่อยให้คุณเองได้เป็นอิสระนะคะ The World Tree คือการที่คุณเองนะคะจะหันมา โฟกัสที่ความสุขของตัวของคุณเองคุณจะไม่เอาความสุขไปวางไว้ที่ใครแล้วนะหากเขาคนนั้นเคยทำให้คุณเจ็บนะคะคุณจะเริ่มเห็นนะคะว่าความสุขมันไม่ได้อยู่แค่ที่ใดที่หนึ่งแต่เพื่อนๆชาวกุมนะคะจะเห็นนะว่าความสุขนะคะมันสามารถ ที่จะ เกิดขึ้นนะคะหรือเราสามารถที่จะไปรับความสุขได้จากที่อื่นๆเช่นเดียวกัน The World Tree คือการเดินทางค่ะการออกไปท่องเที่ยวเปิดหูเปิดตาเปิดโลกการที่คุณผ่านประสบการณ์ต่างๆมามากมายทำให้คุณได้เห็น อะไรบางอย่างการรีเซ็ตการเริ่มต้นใหม่นะคะ ช่วงเวลาที่ เปลี่ยนแปลงและเริ่มต้นใหม่ Dear Mother เมื่อคุณ เป็นคนที่เห็นคุณค่าในตัวของคุณเองไพ่ใบนี้นะคะใจดีใจกว้างมีความสุขกับตัวเองจักรวาลก็จะส่งมอบความสุขมาให้กับคุณเป็นช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงการเริ่มต้นใหม่นะคะหากเขาคนนี้คือ คู่ของคุณนะคะ เขาก็คงจะ ไม่ ไปไหนนะมันดูห่างๆกันนะคะในช่วงปักนี้ แต่คุณจะเริ่มรู้นะคะว่าคุณจะไปหาความสุขจาก ที่ไหนได้นะคะ เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆชาวกุมภ์นะคะ ขอคำแนะนำจากไพ่ Oracle ค่ะมีไพ่ Strength and Protection มีเพื่อนๆนะคะทักมาถามนะคะว่าแม่หมอ มีสำนักหรือเปล่านะคะแม่หมอไม่มีนะคะ <laughs> แม่หมอดูผ่านออนไลน์นะคะไม่ได้รับดูนอกสถานที่นะคะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วนะคะเดี๋ยวนี้เขาก็จะ รับปรึกษาทางช่องทางออนไลน์กันแล้วนะคะ โอเค Strength Protection Be willing to express love Express love through gift Strength นะคะก็คือความเข้มแข็งค่ะไพ่อยากบอกนะคะว่าช่วงระยะเวลานี้ค่ะให้เพื่อนๆชาวกุมภ์เข้มแข็งนะคะ แล้วก็ จงลุกขึ้นมานะคะ protection คือการปกป้องคุ้มครองหาใครสักคนหนึ่งค่ะที่จะปกป้องคุ้มครองเราหรือตัวของเรานี่แหละค่ะจะเป็นพลังงานปกป้องคุ้มครองใจของเราดีๆนี่เองนะไม่มีใครปกป้องคุ้มครองเราตัวเราก็ต้องเป็นคนที่ปกป้องคุ้มครองตัวเองนะคะ Be willing to express love express love to receive love เขาบอกว่า จงเต็มใจนะคะที่จะถ่ายทอดความรักออกไป ถ่ายทอดความรักเพื่อได้รับความรักกลับมา การถ่ายทอดความรักผ่านของขวัญ A small token of love can convey great appreciation ของเล็กๆน้อยๆนะคะที่เรามอบให้แก่กันนะมันก็เป็นวิธีการแสดงออกซึ่งความรักที่ยิ่งใหญ่ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะมันสื่อถึงความใส่ใจอ่ะมันสื่อถึง การเห็นความสำคัญของคนรักอ่ะบางที มันไม่อยู่ที่มูลค่าหรอกนะมันอาจจะเป็นเรื่องของการที่ว่าเราให้ความสำคัญไหมเราใส่ใจมากเพียงพอไหมเขาคือคนที่เราให้ความสำคัญหรือเปล่านะคะ ตอนนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะต้องเข้มแข็งนะคะ แล้วก็ก้าวข้ามทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็ปกป้องหัวใจของตัวเองให้ได้นะคะ เพื่อนๆเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆชาวกุมภ์ทุกๆคนเลยนะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชมมาจนถึงช่วงสุดท้ายของคลิปนี้ค่ะ หากเพื่อนๆท่านไหนได้รับข้อความที่ไม่ดีต่อใจ แม่หมอก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่ต้องการสนับสนุนช่องนะคะ ก็สามารถให้ Super Thanks ได้ด้วยนะคะ เป็นรูปหัวใจที่อยู่ใต้คลิปนะคะ หากเพื่อนๆท่านไหนต้องการปรึกษาส่วนตัวก็สามารถแอดไลน์ดีมาได้เลยนะคะ รายละเอียดอยู่ช่อง description ด้านล่างค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าเดือนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ